คุณอยู่กับ ผมนะครับ จักรพรรดิแห่งสายหมอกนะครับ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้หลังจากที่หายกันไปนานนะหายหน้าหายตากันไปนาน วันนี้ผมจะมาแนะนำเซตของ AmiIy นะครับ AmiIy โอเคเริ่มครับผม เซตของที่ผมจะออกครับ โอเค ไปดูทางด้านของเซตของที่ผมจะออกครับ สักครู่นะครับ ก็จะเป็นรองเท้ากันซีซีครับผม รองเท้ากันซีซีนะครับ แล้วก็เป็น Spear of Longinus นะครับ เอาเลือดนะครับ เลือดกับเจาะเกราะนะครับ Spear of Longinus เสร็จแล้วก็ Oni Arm ครับ Oni Arm เสร็จแล้วดาบแดงครับผม ดาบแดงเสร็จแล้วจะขึ้นเป็น เกราะสักชิ้นหนึ่งนะครับ ดาบแดงเสร็จแล้วก็จะเป็น Mantle of Ra นะครับ Mantle of Ra นี่ช่วยในการฮิวเลือดนะครับผม แล้วก็ จะเป็นทางด้านของ เกาะเกิดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับโทษทีนะครับ รองเท้ากันซีซี Spear of Longinus Oni Arm ดาบแดง Mantle of Ra แล้วก็เกาะเกิดนะครับ เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็พลังแฝงเป็น Devil Awakening เอาไว้ลด cooldown เวลาใช้ ulti แล้วก็เป็น ฆ่าหรือ assist จะได้เลือดคืนนะครับ 16% นะครับของ HP ที่เสียไป แล้วก็ Healing Factor นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น Gunslinger นะครับ rune นะครับ rune ผมจะใช้เป็น Red Spirit Dragon นะครับ เป็น rune พลังโจมตีบวก 9 อัตรา cri 16% เจาะเกราะ 64 ความเร็วเคลื่อนที่ 10 ความเร็วโจมตี 10 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ rune ประมาณนี้ Red Spirit Dragon Claw นะครับ เป็นประมาณนี้เลย หรือใครจะปรับเปลี่ยนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แล้วสิ่งสุดท้ายที่ผมจะบอกคือช่องผมกลับมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีครับผม